พื่อสิแล้ว
มาดำของย่องของย่อง
โอ้ย จังใดก็บ่มีแนวตอบแทน ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเสี่ยวเอ้ย บ่าวน้ำบ่าวเอื้อ จังใดก็เอาเหื่อ สละเหื่อสละแฮงมาดำซอยข้าพเจ้า จังใดก็ขอบมกขอบใจ ขอให้ซุมเจ้าร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง รวยวันนี้แล้วก็รวยวันหน้า สุขทุกคนเด้อ สาธุ อวยพรได้รวยนะ <laughs> โอ้ยเอ้ย จังใดก็ขอบมกขอบใจ สละเหื่อแฮงมาดำนาซอยกระเทยเฒ่า
ขอบใจข่อยบ่
โอ้ โดยบ่าวสุขก็ขอบใจ ขอบมกขอบใจ มาตั้งแต่ปากเซพุ้นก็จนแล้ว
ค่าจ้าง 1,000 ก็พอแหละ
โอ้ เจ้าคือมาว่าแนวนั้น
นับนอนนับ
คือหน่อยแท้
เอาเท่าไหร่ซะ
โอ้ย เงินเดือนข่อยบ่ได้แม่นหลักพัน
บ่
เออ เดือนหนึ่งเท่าไรล้าน
เออ กวน
สิมีเงินจ่ายค่าแฮงอยู่บ่ บักหมี มึงเอามาแล้วบ่เงินนั่น เตรียมแล้วบ่ มึงอย่ามาคล้องสากับกูได้ มึงเป็นน้อง โอ้ <laughs> มึงเป็นน้องต้องดูแลแทนเอื้อย
ดำแล้ว แล้วเอาไปแล้ว
โหดร้ายจริงๆ โอ้ย สุดราตรีเฮานี่ก็โหยนอนเกือกขี้ตมบ่ตายอีต้นมันเฮ็ดเงินเฮ็ดทองมานี่ 2-3 ปีแล้ว
สิเอามาซักอยู่
เบิดประโยชน์แล้วก็เด้อคือ
ขึ้นไปหาตึกป่าปิ้งอยู่หั่นเว้ย
เฮ็ดหยังอะ
โทรศัพท์
แล้วละจ้า โนนนี่แล้วละค่ำหนึ่งครึ่งมื้อ ขึ้นก่อนพี่น้อง สิพาไปหาหมู่ ไปหานั่งปิกนิกแถวแคมหนอง หาปลามาปิ้งก่อน คันสิเฮ็ดเป็ดเฮ็ดกากะ ขาดลกขอกลกขน ขึ้นเมื่อยๆ ก็สิงมไปลกปลาลกขนเป็ดอยู่ บ่เสือ โอ้ย บ่
โอ้ย บ่าวเสือพี่น้อง
บ่สุก
คิดฮอดบ่าวเสือ
รถกับกระเป๋า รถกับกระเป๋า รถกับกระเป๋า
บ่าวเสือจ๋า
แม่น โห คันรางวัลน่ะนะ สี สี กุญแจนี่มึงไว้หันรถหรือบ่
โอ้ย โอ้ย นี่เอ้ย อัน เดี๋ยว เดี๋ยว ของงบ
พวกเอาบ่ปลาไว้อยู่แคมทางเนี่ย ตัว เตี้ย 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 มาหิ้วอันนี้นะ
ของยายลีก็เหลือเท่านี้ละ เหลือสามสี่ไฮ่จ้ะ พอดีแล้วพร้อมกันอยู่ดอกกับยายลีก็ได้ เพราะนางเหลือตะกร้าอีกเทิงๆ ผู้ใดตายอยู่ โอ้ย หายใจก็สิบ่ทั่วท้องเอ้ย โอ้ย ย่านมันบ่แล้ว
ลงมาซอยเอื้อยเด้อมื้ออื่น
ตะกร้ายังจะหกเจ็ดตาพุ้น ทั้งเทิงนั้นบ่ได้มีน้ำ สิได้อยู่ใช่อีก
ไปบ่
ไปตัว
บ่สุกมาเฮิงเท่าใด ฮะ จะมาเฮือนใด
มาเนี่ยเฮือนเจ๊เลย
มาวัน
ไป ขึ้นบ่บ่นี่ Let's go, let's go.
ไปโดด โดด
น้ำเลิกบ่
เลิก
จะสิโดดบ่ ไป โอ้ กำลัง <laughs> ท่าเลยวะเตอ
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
จมเลย จมเลย จมเลย
โอ้ย ผู้ชายจะรับไปไว้เคยอยู่
จมเลย จมเลย จมเลย
โอ้ย เหงื่อกันได้เหงื่อก็บ่ลงมา
เหงื่อเข้าปะทูได้เหงื่อ
ตึกแห ให้ข่อยบ่ตึก มาลองหว่านเบิ่งบาดหนึ่ง มันสิแตกอยู่วะนี่ บ่ค่อยได้ตึกแห
ได้หากินเนี่ยมันง่ายพี่เฮ้ย มาพี่เฮ้ย
แหเข้าป่า อันนี้คือวิธีข่วงแหเหรอ
เอาไม่ดู เอาไม่ดู เอาไม่ดู
แหใหม่
มันบ่เห็น มันบ่เห็น
โอ้โห ได้เลย
โอ้ย โอ้ย ท่านก่อนละ
แต่ว่าแตกนี่ข่อยอายเด้อนี่ มันมีหลายกล่อง แหใหญ่กับเว้ย
ปลาน้อยปลาเอาเด้อ งมได้ตึกงม
เอาเด้อ เอาเด้อ
เขาห้าวเขางม โอ้ย
มันมีเข้าเยอะวะ
ฮะ
มาเลยเนาะ
คันตึกเห็นเสื้อข่อย
ถามออกไปสิตึกแหนี่ โอ้ย มันสิได้บ่ล่ะนี่
ข่อยขึ้นมาให้เด้อ เสื้อข่อยจม
เสื้อจะทิ่มอยู่นี่บ่
เสื้อจะจมน้ำจะกี่เลย
บ่เห็นเลย
ไปเลย ไปเลย แตกอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เสื้อนั่นเด้
เออ มนอยู่ไหน
บ่อาย บ่อายเฮ้ย บ่อายเด้อเฮ้ย โอ้
ถือปลาเพิ่นว่า
ยั่วยั่วบ่ จำเลยเนาะ
สาธุ เฮ้ย ถืกสบายฉันก็แม่เนาะ สบายเฮีย สบายอันกล้วยตานีน่ะเด้
เสื้อค่ะ
แต่มื้อลอยกระทงน่ะเด้
นี่นะ ชุดนี่อยู่ในนี่เบิดบ่เด้
เออ
มันเป็นปีปลายแล้วชุด มันเป็นปลายน้ำ
ชุดตานีก็อยู่ในนี่
สิกุ้มลูกกุ้มเมียอยู่บ่จ้า
กออยู่เว้ย กออยู่
กุ้มลูกกุ้มเมียอยู่บ่จ้า
เดี๋ยว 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 หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ หมานครับ ปลาตัวใหญ่มัน
ปลา โอ้
ปลายัง
ปลายังไง
ปลาตอง
ปลาคาลา
โอ้
ปลา ปลาตัวน่ะ
ปลา เขาแล้ว
โอ้ย ตัวนั้น ตัวนั้น ปลานี่คือใหญ่เลย อันนี้ก็เลี้ยงบ่
ปลาคาลำตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย จังแม่นนั่นน่ะ
ไปเอาแนวมาใส่
จับปลาคาลำโซ่แน่
ปลาตัวไหน
นั่นปลาคาลำใหญ่
ปลาเอาตัวนี้ก็มันสิปลิว มันสิไป
ปลาบ่กินเนาะตัวนั้น
อู้ หมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาไป เอาไป ปลาตัวนี้เอาไปเฮ็ดจังไดนี่
ตากแห้งเลย เฮ็ดแดดเดียว เฮ็ดแดดเดียวซะก่อน เออ
นี่ปลาคาลัมบ่นี่เขาเอิ้นนี่
ปลาคาลัม ปลาคาลัม เอาไปเอามาลาต้ม
แม่น โอ้ย มนเฉย
แหใหญ่มันหว่านง่าย เลิกจักเมตรนี่
โอ้ย เกือบ 5
ร้านนี้ได้อยู่บ่ได้นี่ ไปเบื้องนั้นเนาะเจ๊เนาะ เอาจักโต
เอาซ้ำกิน
จักโตแหละ
เอาจัก 10
โอ้ มันมีปานนั่นบ่
นี่ หม่องเคยหว่านหัวอาหารทางนี้ บาทสองเบิ่ง บาทสองจ้า
บ่เห็นซ้ำตัวนี้ บ่ตีงเลย
บ่ติด
เอาบอลอะไรวะ เอาบอลเก่า คนสิหว่านบอล
บาทสาม แน่
เดี๋ยวหว่านบอลนี่ บอลนี่ โอ้ย ยังคืออะยังนี่
ได้จักโตได้บาดเนี่ยโตแรกนะ
บาดนี้ก็เขาก็ลบครับ
มันไปทางแคมฝั่ง
โอ้ เต็ม
ยัง
แต่เหยื่อ มีแต่ขี้เหยื่อเต็มอยู่
น้องแก่มาล่านี่มันต้องใส่กันงม
โอ้
มันจะไหม้เหรอ
จักเลย มันถึงยัง
มีแล้ว เขาก่อสร้าง เขาเอาขึ้นเป็นบางส่วน
โอ้ มันของ โอ้ เจ้าของอีหยังเว้ย เต็มเลย สนุกแฮะเต็ม
แต่ปลาตัวใหญ่จัด
โอ้ย บ่ได้กินดอกเจ้เอ้ย
บาจีบ่ได้กิน